คราวนี้เรามาดูเรื่องของ Operator นะครับหรือว่าตัวดำเนินการกันบ้างนะครับ อย่างเช่นนะครับ บนโปรแกรมของเรานะครับ เรามี C นะครับบอกว่า C เท่ากับ A บวกด้วย B เห็นไหมครับ โดยมีเครื่องหมายบวกเป็น Operator นะครับ หรือจะเป็น H เท่ากับ E นะครับบวกด้วย B นะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้ก็จะเป็น Operator เช่นเดียวกันนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะใช้ Operator ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเขียนสูตรนะครับขึ้นมาได้นะครับเรามาเรียนรู้เรื่องของ Operator นะครับที่เราสามารถ เรียกใช้งานได้นะครับบน VBA หรือว่า Visual Basic for Application นิดหนึ่งนะครับ ผมเข้ามาสู่ PowerPoint นะครับ เรามาดูชนิดของ Operator นะครับใน VBA กันนะครับ ตัวแรกนะครับเป็น Operator บวกนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเบสิกนะครับหรือพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ตัวอย่างนะครับ A บวก B นะครับ ถ้าค่า A เป็น สิบ นะครับ A บวก B ก็ผลลัพธ์ก็เป็น สิบสี่ นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ลบนะครับ A ลบ B A เป็น สิบ ลบ สี่ ก็เหลือ หก นะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างธรรมดานะครับ เอาการคูณกันบ้างนะครับ จะใช้เครื่องหมายดอกจันลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวอย่างของการเขียนนะครับ ก็คือ A นะครับ คูณกับ B นะครับ สิบ นะครับ คูณกับ สี่ ก็ได้ สี่สิบ นะครับ ถัดไปนะครับ เครื่องหมายหารนะครับ ลักษณะของ slash แบบนี้นะครับ A หารด้วย B นะครับสิบ นะครับ หารด้วย สี่ ก็จะได้ค่าเป็น สองจุดห้า ขึ้นมานะครับ ได้ สอง กับอีกจุดห้านะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ สี่ ตัวแรกนะครับ ค่อนข้างที่จะธรรมดานะครับ ถัดไปนะครับ เป็น divide นะครับ จะใช้เครื่องหมาย backslash ลักษณะแบบนี้นะครับ หารจะใช้ slash นะครับ divide จะใช้ backslash นะครับ เรามาดูตัวอย่างกัน A นะครับ divide B นะครับ สิบ นะครับ divide ด้วย สี่ ผลลัพธ์ก็คือ สอง นะครับ ในการ divide นะครับ จะเป็นการหารลักษณะเช่นเดียวกับ การ slash หรือว่าการหารนะครับ แต่ divide นะครับ จะนำเอาเฉพาะผลลัพธ์ที่เป็นจำนวนเต็มออกมาเท่านั้นนะครับ อย่างเช่น ถ้าหารธรรมดาได้ สองจุดห้า นะครับ การหารแบบ divide จะได้เพียงแค่ สอง ก็คือค่าจำนวนเต็มนะครับ สอง ปัดเศษทิ้งนั่นเองนะครับ ถัดไปก็คือการ mod นะครับ การ mod ก็จะเป็นลักษณะของการหารอีกแบบหนึ่งนะครับ โดยการเขียนนะครับ Operator จะเขียน mod ลักษณะแบบนี้นะครับ mod ตัวอย่างก็คือ A นะครับ mod ด้วย B ลักษณะแบบนี้นะครับ สิบ นะครับ mod ด้วยสามนะครับ เรามาดูกัน สิบ mod ด้วยสามนะครับ เราเอาสิบตั้งหารด้วยสาม เราก็จะได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้ สาม เศษหนึ่งส่วนสาม ถูกไหมครับ โดย สาม เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็มีเศษอีก หนึ่งส่วนสาม นะครับ ที่หารไม่ลงตัวนะครับ การ mod นะครับ จะเป็นการหารและเอาเฉพาะเศษเท่านั้น ดังนั้นผลลัพธ์จึงได้หนึ่งนะครับ หารเท่าไหร่นะครับ เอาเฉพาะเศษมา สิบ mod ด้วยหารด้วยสาม จะได้ สาม กับเศษหนึ่งส่วนสาม ก็จะได้ค่าเศษหนึ่งขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับการ mod ถัดไปนะครับเป็นการยกกำลังนะครับ จะใช้หัวแหลมๆลักษณะแบบนี้นะครับ A ยกกำลัง B นะครับ ค่า A เป็น สาม สาม ยกกำลังสอง เราจะได้ค่าเป็น เก้า ลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับ ถัดไปนะครับตัว Operator ที่เป็น string นะครับ ก็จะใช้เป็นตัว ampersand ลักษณะแบบนี้นะครับ จะนิยมใช้กันนะครับ A นะครับ and B หรือว่า ampersand B ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าค่า A เป็น C สาม ตัวที่เป็น string นะครับ จะอยู่ในเครื่องหมายคำพูด เพื่อให้รู้ว่าเป็นข้อมูลแบบ string นะครับ B ก็จะเป็น D สาม ตัวเครื่องหมายคำพูดเช่นเดียวกัน A นะครับ ampersand กับ B ก็จะได้เป็น เจ็ด ตัวลักษณะแบบนี้นะครับ C C C แล้วก็ D D D นะครับ เป็นการบวกกันของ string คือเอามาต่อกันนั่นเองนะครับ ในลักษณะแบบนี้ นอกจากที่เราจะรู้เรื่องของ Operator ต่างๆ แล้วนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจนะครับกับลำดับการทำงานของ Operator กันบ้างนะครับ โดยปกติแล้วนะครับบน VBA นะครับจะมีลำดับของการทำงาน หรือให้ความสำคัญนะครับของการทำงานนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ ตัวที่มีความสำคัญสูงสุดก็คือการยกกำลังนะครับ หรือ Operator แบบยกกำลังนั่นเอง ถัดไปนะครับก็จะเป็นลบนะครับลบตัวนี้หมายถึงเครื่องหมายนะครับของค่าลบของตัวเลขนั่นเองนะครับ เป็นเครื่องหมายของค่าลบนะครับ แต่ไม่ใช่บวกลบคูณหารนะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายนะครับ ยกกำลังเสร็จนะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมายลบนะครับ ถัดไปนะครับ คูณกับหารตรงนี้อยู่ในเลเวลเดียวกันนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะคูณก่อนหรือหารก่อนก็จะมีค่าเท่ากันนะครับ อยู่ในเลเวลสามนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นการ divide นะครับ อยู่ในเลเวลที่สี่นะครับ เลเวลที่ห้าจะเป็นการ mod นะครับ ส่วนบวกกับลบจะอยู่ในเลเวลที่หกนะครับ ที่มีความสำคัญน้อยที่สุดคือทำทีหลังนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับ เราสามารถที่ใช้วงเล็บนะครับในการบังคับให้ตัวโปรแกรมนะครับทำการคำนวณนะครับผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนะครับ ถึงจะมาทำการคำนวณผลลัพธ์ที่อยู่นอกวงเล็บนะครับ โดยการบังคับให้ตัวโปรแกรมคำนวณได้โดยใช้วงเล็บคั่น เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ อย่างเช่นผมมีตัวอย่างลักษณะแบบนี้นะครับ A นะครับเท่ากับลบสามยกกำลังสองนะครับ ถ้าเราเขียนนะครับสูตรโดยการใช้แบบนี้นะครับลบสามยกกำลังสองนะครับ เราก็มาดูนะครับ ตัวโปรแกรมจะทำงานนะครับตามลำดับอันที่หนึ่งนะครับ ยกกำลังก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะเอาสามนะครับมายกกำลังสองซึ่งจะได้ค่าเก้าถูกไหมครับพอได้ค่าเก้ามาเสร็จปั๊บถึงทำงานในลำดับที่สองก็คือใส่เครื่องหมายของตัวเลขลงไปก็คือลบ เพราะฉะนั้นจะได้ค่าเป็นลบเก้านะครับ จะไม่สามารถที่จะได้ค่าเป็นเก้าออกมานะครับ เพราะเนื่องจากว่าเราเอาสามมายกกำลังสองก่อนถึงใส่เครื่องหมายเข้าไปนะครับ ลักษณะแบบนี้ เรามาดูตัวต่อไป อย่างเช่น A นะครับเราบอกว่า A ให้เท่ากับ สี่บวกกับสามยกกำลัง สี่บวกกับสามคูณสองนะครับลบกับสองยกกำลังสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับสมมติว่าถามแบบนี้แล้วเราก็เขียนสูตรของโปรแกรมลงไปมันเป็นแบบนี้นะครับ มาดูนะครับว่าตัวโปรแกรมจะทำงานตามลำดับแบบไหนนะครับอันที่หนึ่งนะครับยกกำลังก่อนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับโปรแกรมก็จะเอาสองมายกกำลังสามก่อน นะครับสองยกกำลังสามนะครับมีค่าเท่าไหร่ก็คือสองคูณกันสามครั้งนะครับสอง สองเป็นสี่ สี่คูณสองอีกเป็นแปดนะครับตรงนี้จะได้ค่าแปดมานะครับหลังจากค่าแปดละนะครับเรามาดูว่าตัวไหนอีกนะครับ การคูณนะครับจะทำการคูณก่อน นะครับสามคูณสองเป็นหกเห็นไหมครับก็จะได้สี่บวกหกลบกับแปด นะครับสี่บวกกับหกเป็นสิบนะครับลบกับแปดเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้จะได้ค่าผลลัพธ์ของ A เป็นสองออกมานะครับในลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเราต้องการนะครับให้การคำนวณนะครับโดยการเอาสี่บวกกับสามก่อนเราสามารถทำได้นะครับโดยการใส่วงเล็บครอบลงไปลักษณะแบบนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างที่สองนะครับโจทย์ลักษณะคล้ายกันแต่มีวงเล็บอยู่ข้างใน นะครับตัวโปรแกรมจะทำงานในวงเล็บก่อน นะครับเอาสี่บวกกับสามเป็นเจ็ด ถูกไหมครับสี่บวกกับสามเป็นเจ็ดรอไว้หลังจากนั้นก็เอาสองยกกำลังสามนี่เป็นแปดนะครับเจ็ดนะครับคูณสองเป็นสิบสี่ สิบสี่ลบกับแปดจะได้ค่าหกออกมาจะเห็นได้ว่านะครับลำดับของการ คำนวณนะครับ จะมีผลต่อผลลัพธ์นะครับของตัวเลขเช่นเดียวกันจะได้ค่าที่แตกต่างกันออกมาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในการเขียน expression หรือเขียนสูตรแล้วนะครับเราจะต้อง ค่อนข้างคำนึงนะครับให้ดีนะครับว่าเราต้องการให้ตัวโปรแกรมคำนวณแบบไหนนะครับเราดูตัวอย่างถัดไปนะครับอย่างเช่น a เท่ากับสองนะครับบวกกับเจ็ด mod สี่หาร สองบวกกับเจ็ด mod สี่เท่ากับเท่าไหร่นะครับโปรแกรมก็จะทำการ mod ก่อนเห็นไหมครับเพราะมี mod กับบวก Operator บวกกับ mod นะครับทำ mod ก่อน เอาเจ็ดนะครับหารด้วยสี่นะครับก็จะได้เศษสามส่วนสี่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเจ็ด mod สี่ได้สาม สามบวกสองก็จะได้ห้าขึ้นมานะครับแต่ถ้าเราต้องการให้นะครับการคำนวณเอาสองกับเจ็ดบวกกันก่อนเราต้องใส่วงเล็บนะครับลงไปลักษณะแบบนี้นะครับเอาสองบวกกับเจ็ดนะครับแล้วก็วงเล็บ นะครับตรงนี้ก็จะได้เจ็ด แปด เก้านะครับเก้า mod กับสี่ นะครับเก้า mod กับสี่ก็จะได้สองเศษหนึ่งส่วนสี่เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของการ คำนวณตรงนี้จะได้ค่าเป็นหนึ่งออกมานะครับซึ่งจะเห็นว่าลำดับของการทำงานจะมีผลนะครับต่อการคำนวณด้วยเช่นกันนะครับคราวนี้นะครับเรามาลองนะครับดูตัวอย่างนะครับบน Microsoft Access กันบ้าง นะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมขอทำการเคลียร์นะครับค่าตรงนี้ออกไป นะครับ ผมให้ A ผมใช้ค่า b แล้วกันนะครับ b เดิมทีเป็น นะครับ b นะครับให้ค่าตัวแปรเป็น integer นะครับ ผมบอกว่า b นะครับตรงนี้เท่ากับ สี่ บวก สาม นะครับ คูณ สอง ลบ กับ สอง ยกกำลังสาม นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมบอกว่า c ให้เท่ากับ ผมใส่วงเล็บลงไปก่อน สี่ นะครับ บวก สาม นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด หลังจากนั้นถึงจะคูณ สอง แล้วก็ลบด้วย สอง ยกกำลังสามนะครับ ในลักษณะแบบนี้ นะครับ เราลองรันดูกันนะครับ ผมขอทำการ โค้ดนะครับ ตัวโปรแกรมไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมก็เลือกใช้ step into คราวนี้เราก็ทำการรันนะครับ โดยการคลิกปุ่มนะครับรันที่นี่นะครับ บนฟอร์ม VBA Data Type นะครับ คลิกรันลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเข้าสู่ step นะครับ เรื่องของการ debug แล้วนะครับ ผมก็กระโดดไปทีละหนึ่ง step นะครับ เรามาดูกันนะครับ เรามาดูค่า b นะครับกับค่า c นะครับ เราเห็นนะครับว่า b นะครับจะได้ผลลัพธ์เป็น สอง เห็นไหมครับเพราะเนื่องจากว่านะครับตัวโปรแกรมก็จะคำนวณนะครับตามหลักของลำดับนะครับของ Operator นั่นเองได้ สอง ออกมา แต่ C นะครับถ้าใส่วงเล็บลงไปก็จะได้ค่าเป็น หก นะครับตามตัว ไปแล้วนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับลำดับนะครับของอการทำงานของ Operator ก็จะมีผลนะครับต่อผลลัพธ์นะครับของตัวโปรแกรมของเรา นะครับ